นี่คือหลักการปฏิบัติอย่างหนึ่ง การสวดมนต์โบราณเขายังสวดอิติปิโสแปด ร้อยแปดเทื่อก็แล้วแต่อันนั้นเขาทำสมาธิเขา เขาทำสมาธิอาศัยดูบักนับทุบแท่นดูบักนั่นนะ มานับ สวดอิติปิโสสวากขาโตสิวตะวันจบแล้วก็นับไปลูกหนึ่ง ไปนับถึงสองสามไปยังเสียจนร้อยแปด มันจึงถามกันว่าสวดพุทธคุณธรรมคุณสังฆคุณได้จักรอบ มาเถอะมาถามกันอย่างโบราณเขาเฮ็ดกัน เขานับนับนับเอา อันนี้ก็เป็นสมาธินี่กันนั่นแหละ เป็นสมาธิคือกัน แต่นั้นเป็นจริงๆแล้วนะมันจะนับว่าได้หรอกทุบแท้นับว่าได้ก็แล้วกันเงียบ มันพนันแหละ สมาธิ มันตอบว่าได้ก็แล้วกัน อย่างหลวงพ่อเองบนเป็นใส่เป็นพระอย่างเดียวด้วยสมาธิมันเป็นโยคาราวาสมาก่อน สมัยโยคาราวาสฝึกสมาธิอย่างนี้ ขุดหมกจกหมกจอกไปแต่ละบาทเนี่ย ตั้งใจขุดตั้งใจเหตุมาแต่ก่อน จะว่าพุทโธกับไปน้ำกันโหลด ก็ได้ การทำสมาธิหลวงพ่อจึงมีความชำนาญในการ ทำมาตั้งแต่ฆราวาส เป็นฆราวาสขนาดเล้า เล้าใหม่นะเล้าใหม่จักตอกเนี่ย เล้าไปเนี่ย ตั้งใจเล้าจังซะ มันอยู่ฆราวาสได้เนี่ยตั้งใจเรา จิตสงบแล้ว มีดข้าใหม่เจ้ารออยู่ ก็เมื่อเขาเจ้ารออยู่ซะไปว่าได้เลยนิ่ง นิ่งนี่ขนาดมันสงบแล้ว นี่เขาทำงานโยงซะ ตั้งใจแล้ว ให้จดจ่อของเราไม่โยงซะอย่างเดียวเนี่ย จิตสงบแล้ว นิ่งแล้ว จังเสียงมันเป็นสงบนะไปโอ้ไงๆตัวเขาว่าสงบสมาธิเนี่ย เพราะนั่นแหละความสงบของหลวงพ่อมันเร็ว หายใจไปถึงหาข้างหรอกสงบแล้ว บางมือว่าไป บางมือก็สิบ คนหน้าที่ก็มียังคนสงบอะไรก็มี นี่สมัยโยคาราวาส มีความชำนาญในการทำสมาธิ ทีนี้เมื่อมาเขียนหนังสือให้คณะได้อ่านเนี่ย เหตุใดหลวงพ่อจึงบ่เน้นหนักในสมาธิปะเนี่ย เพราะว่าก่อนหลวงพ่อทำสมาธิได้จังสี่เพราะอย่าง พอหลวงพ่อมีปัญญามาก่อน มีปัญญามาก่อนทำสมาธิ ทุกอย่างต้องวางแผนเตรียมแผนการวางแผนเตรียมแผนการทำสมาธิ พี่นายเข้าใจเรื่องไตรลักษณ์ กับทุกเรื่องไป สมัยหลวงพ่อก็ได้ เล่าให้ฟังหลายครั้งว่าชีวิตในเกิดมาในชาตินี้เมื่อสมัยฆราวาส ที่หลวงพ่อผมบุญมา วันหนึ่งท่านไปบิณฑบาตที่บ้าน ในทาง Thoon ค่ำๆออกไปหาในเด้อ ครับ คนนี้ว่าท่านไม่สบายมั้ง ค่ำๆมาเราก็เตรียมยา พวกยา ยาฉีด ยาเม็ด เตรียมไป เพื่อท่านจะมีป่วยอะไรเกิดขึ้นที่ทุนที่กระเป๋าก็ถือไป เมื่อไปถึงวัดเดินจงกรมกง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  เห็นหน้าไปแล้วก็ขึ้นกุฏ ขึ้นกุฏไปก็ขึ้นตาม ไปขึ้นไปพระท่าน ท่านยังพอทำหน้าถามหลัง มันก็นอนโหลด นอนเนี่ยพูดคำคำหนึ่งขึ้นมาว่า จับเส้นให้แน่ นั่นละคำแรกที่หลวงพ่อพูดคำแรกว่า จับเส้นให้แน่ เขาก็จับเส้นจับไปสละจับไปจับมาตามภาษา หนวดขานั่นขานี่ไป เพิ่นที่บอกยังกับว่าบอกเซยนอนรับตาเซย เขาก็นวดเซยหันนะ ประมาณสิบกว่านาทีขึ้นไปละ คำสองว่า เอาละปะนี่ว่าท่าน เขาก็เศร้า แล้วก็ลูกนาง ลูกนางก็มามาถาม มาถามว่า อยากฟังเทศบ่ อยากฟังเทศบ่ท่านคำแรก เขาก็ตอบว่า อยากฟังครับ ตั้งใจฟังเด้อ เทศให้ฟัง ครับ ว่า เกิด ดับ เกิด ดับ ฟังหูเรื่องบ่ เพิ่นถามมา หูอยู่ครับอ่ะ เออเอา ฟังอีกเด้อ เกิด ดับ ไปกลับบ้านซะ นี่คือการแรกฟังเทศพระกรรมฐาน ชีวิตเพิ่งเกิดมาเพิ่งได้ยินพระกรรมฐานเทศ ได้ฟังตัวนี้แหละ พอกราบทนน้ำตาพังเงา ปีติ เกิดขึ้นในขณะขณะนั้นน้ำตาพังยาว ทีนี้เมื่อน้ำตาไหลยาวเนี่ย ทางในคืออย่างคือปัญญา มันก็ยาวมันก็หลดวันไป ไหลมันก็ว่าเกิดจังไงดับจังไงมันรู้หมดเลยมัน รู้ สิ่งที่มีวิญญาณเกิดเป็นอย่างไร สิ่งไม่มีวิญญาณเกิดเป็นอย่างไร สิ่งมีวิญญาณเกิดมีอะไรบ้าง สิ่งไม่มีวิญญาณเกิดมีอะไรบ้างมันปัญญามันวิ่งตามพิจารณาตามสิ่งที่เกิดทั้งหมด ปัญญามันไหลออกมามัน มันปลูมันก็เราเปิดหัวก๊อก คิด ในวันนั้นคิดหนักปัญญามันไหล เดินลงมาจากบันไดเนี่ย ปัญญามันไหล คิดเรื่องเรื่องการเกิด สิ่งที่มีวิญญาณเกิดมีอะไรบ้างนับแต่สัตว์ ทุกประเภท แมลงทุกชนิด ที่เกิดขึ้นมา หรือสิ่งไม่มีชีวิต ต้นไม้ก็ดี เขาว่ามันไม่มีวิญญาณครองร่างเอาเรียกง่ายเถอะ มันเกิดมา ทุกอย่างก็ดับไปด้วยกัน จะตั้งอยู่กับชั่วขณะมันก็ดับไป ในวันนั้นน่ะในคืนนั้นน่ะ เดินจากวัด ไปบ้านทางประมาณหนึ่งกิโล เที่ยงคืนน่ะถึงบ้านนะหรือชั่วโมงก็แล้วกัน ก้าวขาจะไม่ไปมันยืน ยืนส่วนใหญ่ที่ก้าวขาค่อยก้าวขาไปพิจารณาไป พิจารณาไปเรื่องการเกิดดับ ยิ่งพิจารณาไปเท่าไรความแตกฉานในความ เห็นเรื่องการเกิดการดับเห็นชัดทีเดียวมองเห็นภาพ ในปัจจุบันนะมองรอบข้างเราทุกสิ่งทุกอย่าง ต้นไม้ใบหญ้าที่มองเห็นรอบข้างเป็นเรื่องเกิดเกิดทั้งนั้นเลย มันอยากเสริมไปพิจารณาไป นั่นคือจุดเริ่มต้นในการฟังธรรมะพระกรรมฐานเทศครั้งแรกของชีวิต ได้ฟังกันเท่านั้น เมื่อมาถึงบ้านก็เอาเรื่องเกิดดับพิจารณาต่อไป ในคืนนั้นไม่ต้องหลับไม่ต้องนอนกันเอาปัญญาพิจารณา ทีนี้การทำสมาธิรู้จักหรือเปล่าไม่รู้ไม่รู้จักสมาธิเพราะท่านไม่สอนสมาธินี่ ให้ท่านว่าสอนเรื่องเกิดดับ ก็เกิดดับมาเป็นอุบายการใช้ปัญญา ในวันคืนนั้นใจร่าเริงทั้งคืน ตื่นเช้ามาก็ใจร่าเริงทั้งวันวันนั้น ใจเบากายเบา มันหมดความกังวลกับทุกสิ่งทุกอย่าง <coughs> ทีนี้ตอนนั้นยังไม่ทำสมาธิหรอกยังไม่รู้จักว่าคำบริกรรมคืออะไรไม่รู้ ต่อมาหลายวันต่อหลายวัน เกือบจะเดือนหนึ่งละมั่งดูประมาณ มีโยมคนอื่นเขามาถาม Thoon Thoon กลางคืนมาภาวนาไหม ภาวนาไม่เป็น